คราวนี้มาถึงชาวราศีมิถุน ชาวราศีมิถุนในเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ชาวราศีมิถุนก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับ เรามาดูกันนะครับ ชาวราศีมิถุนนะครับ ชาวราศีมิถุนช่วงนี้นะครับ จะเป็นช่วงที่ใส่ใจเรื่องคำว่าครอบครัว พรรคพวกเพื่อนฝูง เรื่องเดิมๆเก่าๆนะครับ ก็จะกลับมานะครับ อาจจะมีเรื่องของคำว่าการใช้เทคนิคการใช้ เลขกลในเรื่องของการแก้ปัญหานะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงของการรับผิดชอบงานต่างๆนะครับ การแบกรับปัญหา ซึ่งคุณจะแก้ไขปัญหาทุกอย่างได้ด้วยคำว่าพรรคพวกกับคำว่าการใช้วิธีที่พิเศษมากกว่าปกติ รวมถึงการใช้อำนาจของตัวเองให้เต็มที่นะครับอ่ะมาพูดถึงเรื่องงานบ้างนะครับ ช่วงจังหวะนี้นะครับ จะเป็นช่วงของการที่ถูกคนอื่นดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีนะครับ รวมถึงที่ทำงานเก่าๆเดิมๆหรือหัวหน้าเก่าพรรคพวกเพื่อนฝูงเก่าๆจะชักชวนคุณทำธุรกิจนะครับ อขอให้คุณรอบคอบระมัดระวัง เพราะว่าในช่วงจังหวะนี้เนี่ยถ้าคุณทำงานแบบไม่ได้ดูแลมันนะครับ หรือว่าร่วมลงทุนในลักษณะของการลงแต่เงินไม่ได้ร่วม หัวจมท้ายกับเขาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีนะครับ เพราะช่วงจังหวะของปีเดือนนี้เนี่ยมันเป็นช่วงจังหวะที่เรียกว่าต้องลงแรงลง ความเหนื่อยยากกับเขาไปด้วย ถึงจะได้ผลได้ประโยชน์ดีนะครับ ถ้าเป็นเรื่องของหน้าที่การงานในลักษณะการเป็นลูกจ้างช่วงนี้นะครับ ก็จะถูกชักชวนหรือถูกดึงตัวไปทำงานที่อื่น คุณอาจจะทำงานทั้งงานประจำและงานไซด์ไลน์ข้างนอกนะครับ ซึ่งประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับ งานของคุณนะครับ สิ่งที่ต้องระวังก็มีเรื่องเรื่องเดียวก็คือคำว่าหุ้นส่วนหรือผู้ร่วมงานที่อาจจะมีปัญหา เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องมี power ที่เพียงพอที่จะไม่ยอมให้ใครเอาเปรียบคุณหรือว่า ดึงผลประโยชน์ของคุณมากเกินไปนะครับ ถ้าทำธุรกิจส่วนตัวตอนนี้นะครับ ลูกค้าไหลมาเทมานะครับ รวมถึงคุณเองสามารถที่จะมีงานใหญ่โครงการใหญ่เกิดขึ้น ถ้าคุณไม่โลภเกินไป คุณก็คงจะไม่ถูกใครหลอกง่ายๆนะครับ ถ้าเป็นเรื่องของการเงินช่วงจังหวะนี้นะครับ เงินเนี่ยมาได้ดีมากๆเลย รวมไม่ว่าจะเป็นเงินทางด้านของการทำงาน หรือเงินทางด้านของเงินปันผลเงินที่ได้มาโดยเสน่หารวมถึงมรดกนะครับ แต่ว่าคุณจะจับจ่ายให้สอยออกไปค่อนข้างมาก ในเรื่องของการ ใช้ส่วนตัวในเรื่องของการช่วยเหลือคนอื่นนะครับ ก็ขอให้รอบคอบระมัดระวังในการใช้จ่าย คุณมีโอกาสจะถูกหลอกถูกโกงทำให้เกิดความเสียหายเรื่องเงินทอง จนก้าวไปสู่เรื่องของคำว่าการฟ้องร้องคดีความ ก็ขอให้ระมัดระวังนะครับ ถ้าเป็นเรื่องความรักช่วงนี้ ความรักอบอุ่นและไปได้ดี คนที่ยังไม่มีคู่จะมีคู่ คนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับ มีความรักที่ดีนะครับ เพียงแต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณเองเนี่ยจะคิดเผลอไผลคิดอะไรที่นอกลู่นอกรอยทำให้มีโอกาสที่จะไปเจอรักซ้อนรักสามเศร้าได้ เพราะฉะนั้นก็ขอให้เข้มแข็งนะครับ ไม่งั้นเนี่ยอาจจะ เกิดปัญหาในภายหลังนะครับ เพราะฉะนั้นระมัดระวังให้ดีนะครับ ถ้าเป็นเรื่องของสุขภาพช่วงนี้นะครับ สุขภาพในดวงนี้ค่อนข้างดีครับ แต่เพียงแต่ว่าคุณเองอาจจะต้อง ดูแลสุขภาพของคนอื่นนะครับ ที่เขาเจ็บป่วย รวมถึงการเดินเหินคุณระมัดระวังนิดนึง อาจจะทำให้ปวดหลังปวดเอวนะครับ เพราะฉะนั้นคำแนะนำในช่วงนี้ก็คือ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีคนที่ดีอยู่ล้อมรอบ มีคนเข้ามาดีๆ แต่ว่าคุณต้องระแวงระวังป้องกันตัวเองเอาไว้ด้วยนะครับ และทุกอย่างจะราบรื่นครับ